สวัสดีจ้า กลับมาพบกับผมอีกแล้วบูมเอ๋รีวิวบ้านทาง Facebook YouTube TikTok วันนี้น้องบูมอยู่ที่บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ อะ อะไร คุณผู้ชมครับ วันนี้พามารับชมบ้านทรงนอร์ดิกนะครับ ชั้นครึ่งหรือว่า สอง ชั้นนะครับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องทำงานนะครับ พร้อมระเบียงด้านหน้า คุณผู้ชมเชื่อไหม ราคานะครับ จบๆแบบนี้เลยสามล้านหกแสนบาทรวมเข็ม ได้อิฐมวลเบาห้องน้ำเป็นอิฐแดง สุขภัณฑ์ครบครัน ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปพูดคุยกับช่างไก่ สวัสดีครับช่างไก่
สวัสดีคร
พัร้อมที่จะรีวิวกันแล้วหรือยัง
บ พร้อมแล้วครับผม
พร้อมที่จะสู้กันไปแล้วหรือยัง
พร้อมครับ
ก่อนไปขอเบอร์ก่อนได้ไหมฮะ
ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้า เก้า สาม ช่างไก่ครับ
อีกรอบหนึ่งฮะ
ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้า เก้า สาม ครับ
พร้อมที่จะไปลุยกันแล้วหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมที่จะทำตามใจ เอฟ ซี กันแล้วหรือยัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วมา
ได้ลงรถกว้างๆแบบนี้เลยครับ ห้องทำงานกว้างๆระเบียงราคาสูงๆแบบนี้เลยครับ ห้องสโตร์กว้างๆแบบนี้เลยครับผมครับ ส่วนห้องนั่งเล่นมีมุมสวยๆว้าวๆแบบนี้เลยครับผม กระจกอลูมิเนียมสั่งตัดหลังคาเออกระจกอลูมิเนียมสั่งตัด เอ่อ อะไรนะอลูมิเนียมลายไม้ครับ ห้องน้ำสองสวยๆแบบนี้เลยครับผมครับ ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์พร้อมซิงค์ล้างจานสวยๆแบบนี้เลยครับผมครับ กระจกอลูมิเนียมสั่งตัดครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ครบครันพร้อม เครื่องทำน้ำอุ่น rain shower แบบนี้เลยครับผม ชั้นสองนะครับเชิญพบกับห้องนอนครับผมครับ ห้องนอนกว้างๆฝ้าเพดานสูงๆหกเมตรเลยครับผมครับ พร้อมระเบียงหน้าบ้านครับผมครับ เอาไว้ชมวิวสวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปโซนห้องแต่งตัวนะครับ แต่ built-in เจ้าของบ้านทำเองนะครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับผม เอาไว้ชมวิวสวยๆแบบนี้เลยครับผมครับ ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ rain shower สวยๆแบบนี้เลยครับผมครับ ระเบียงชั้นสองกว้างๆมีที่นั่งเล่นสวยๆแบบนี้เลยครับผมครับ ราคาเมทัลชีทบลูสโคปแตกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ใช้งานยาวนานทนทานแข็งแรง ขอบคุณครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม สี่ เก้า เก้า สาม ช่างไก่ครับผม ว้าว